สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับช่องมูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้อง อัปเดตการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำให้เบิ่งพี่น้อง หน้าเก็บเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวน้ำเก็บเกี่ยวปลาขึ้นลานพี่น้อง อันนี้เกี่ยวได้แล้วพี่น้องเด้อ ตอนนี้คันมันบ่อากาศบ่ครึ้มอย่างน้อยว่าสิเห็นแดดพี่น้องให้นี่ มาจะเก็บให้มันแล้วอยู่ให้นี้แต่มันท้องฟ้าไม่เต็มใจพี่น้องเต้ฝุ่นพี่น้องขี้ฟ้า เมื่อพี่น้องเอ้ยอย่างน้อยค้นแล้วแล้วล่ะ ลอยมัด สางเอาสางเอาพี่น้องเขามันล่มลงมันเกี่ยวง่าย ก็เลยขนเรียบร้อยแล้วก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก็จะไปเกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้องงัวไปดาวคอกออกคอกมื้อนี้ ไปพี่น้องไปเกี่ยวหญ้าให้บัวด้วยกัน เวลางัวออกคอก พระเจ้าเด้อให้นี่พี่น้องก็ให้จะเป็นโตกันอีก นอกนั้นก็จะเป็นข้าวเหนียว นอกนั้นก็จะเป็นข้าวเหนียว มาอัปเดตให้ดู ชมป่าชมดอนไปนำพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศท้องไร่ท้องนา อย่างน้อยสิไปเกี่ยวหญ้ากันคู่พุ่นพี่น้องพุ่นมองเห็นขมุมขมุมพุ่นน่ะมันก็ส่งไผพุ่นน่ะ พี่น้องอันนี้ก็ข้าวเจ้าพี่น้องนี่ อันนี้ก็ข้าวเจ้าบ่ยากหรอกพี่น้องเกี่ยวสำบาย ล้มลงพี่น้องสางเอาสางเอาโลดเหลือนี่พี่น้องสนกกขามนี่ล่ะ ให้อย่างน้อยเกี่ยวมื้อนี้ ตดพูนอย่างน้อยก็เกี่ยวแล้วแล้ว ข้าวเจ้าพี่น้องห่วงลาดฟ้าอยู่เด้อพี่น้องเห็นซ่อนบ่ อันนี้หน้าอาเพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วเพิ่นเอารถลง หน้าขี้คร้านพี่น้องมีแต่หญ้า หน้าขี้คร้านมีแต่หญ้า นี่ที่พี่น้อง ข้าวออกรวงสีทอง คันอากาศเต็มใจมื้ออื่นอย่างน้อยบ่ได้ลงบ่คันแล้วให้นั่นพี่น้องให้นะ คันอย่างน้อยแล้วให้นั่นอย่างน้อยก็สิได้มาลงอีกหน่อยหนึ่ง อย่างน้อยกะให้เราสองฝีมือพี่น้องที่ห่วงข้าวเม็ดข้าว งามงามพี่น้องเม็ดข้าวเต็มเต็ม ห่วงลาดฟาดเลยพี่ พี่น้อง รวงข้าวสีทอง น่าเก็บเกี่ยวพี่น้องมันฝนกวนหลายพี่น้องอากาศบ่เต็มใจ อากาศบ่เต็มใจฝนกวนคัก อิ่มฟ้าอิ่มฝนสั่นอย่างน้อยก็ห้อมแหละพี่น้องคำว่าอีคำภาษาอีสานว่าหอมคำภาษากลางคำว่า ถ้านั้นใกล้ใกล้จะเสร็จใกล้จะแล้วแล้วเนาะพี่น้องนี่มันอากาศบ่เต็มใจพี่น้อง ก็เลย นี่อย่างน้อยเกี่ยวน้ำมัดน้ำพี่น้องขนไปแล้วไว้แล้วร้อยมัด เกี่ยวให้นั่นล่ะ เกี่ยวให้แคมกกเกี่ยวให้กกขามใหญ่พี่น้องอันนี้เป็นต้นขามเด้อพี่น้องเด้อ ต้นขามใหญ่ ลมแห้งพี่น้องลมก็โชกแห้งนี่โพดลมอีหลีนี่ แต่ยามยามค่ำมาลมจะอ่อนโตจะมีฝนลงเม็ดไปปล่อยพี่น้องลงบางๆนี่ยามเว้นมานี่ซาเพิ่นแด่มานี่คันบ่ลมแห้งพี่น้องอาจไม่ได้เกี่ยวข้าวเพราะว่ามันลม ลมมันพัดฝนไปเนาะ คันลมบ่แรงก็อาจจะบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว เพราะว่ามันก็ฝนจะลงเม็ดพี่น้อง ฝนมันจะลงเม็ด ข้าวเจ้านี่ก็ฝนกวนดูหลายพี่น้อง ขอไปข้างเด้ คือว่าลำมันจะรีบแห้งเร็ว มาอัปเดตพี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตทำไร่ทำนา วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง ลูกน้องข้อยหิวข้าวเพิ่นก็แล่นขึ้นมา ก็จะเกี่ยวหญ้าพี่น้องจะไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัว สิห่วงข้าวพี่น้องเอ้ย ห่วงข้าวเต็นซ้อนบ่ สิแปลงทางก่อน รวงข้าว รวงข้าว มาหาเลาะเบิ่งปลาขอนนำตั่วพี่น้อง ลำเฟืองแห้งไวไวพี่น้อง เพราะว่าฝนกวนเนาะ ฝนกวนลำเฟืองแห้งไวพี่น้อง ลำเฟืองจะแห้งเร็ว อันนี้เป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเม็ดข้าว ข้าวเจ้านะจ๊ะ ข้าวหอมมะลิจ้า เม็ดข้าวพี่น้อง เม็ดข้าวเต็นซ้อนบ่ ข้าวหอมมะลิ ตัวนั้นอย่างน้อยเกี่ยวแล้วแล้ว กล้องแดดร้อนบ่พี่น้อง กล้องข้อยมัวบัดนี้ กล้องค่อยมัวเลยพี่น้องเอ๋ย กล้องค่อยทำไมถึงมัวแล้วเนี่ย พี่น้องพู้น เออ แปลกว่ามื้อนี้กล้องอย่างน้อยคือ คือบ่มีระ ตัดระบบพี่น้อง มาอัปเดตพี่น้องเบิ่ง กล้องข้อยมัวพี่น้อง กล้องข้อยมัวเลย อันนี้เป็นข้าวเหนียวแล้วพี่น้องเด้อ ผมสิห่วงข้าวเหนียว ห่วงข้าวเหนียวเม็ดใหญ่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเบิ่งติพู้นห่วงข้าวเหนียวเม็ดใหญ่ ลานฟาดอยู่พี่น้อง เม็ดข้าวมีแต่เม็ดใหญ่ๆ อันลมพัดเพิ่นมันก็เนิ่งนะพี่น้อง บ่ยากดอก เกี่ยวสางเอาสางเอาโลดข้าวเหนียวก็ได้ ที่พี่น้องลมก็โชกแรงแรง กล้องข้อยมัวพี่น้อง ลมก็โชกแรงมาก อันนี้ข้าวเหนียวพี่น้อง ตัวนี้อย่างน้อยกาอยู่สามมื้อพี่น้องข้าวเหนียวนี่ อย่างน้อยกาสามมื้อ ก็สิให้มันแล้ว ก็สิได้ สิได้เกี่ยวนำมัดนำไปฟาดนำพี่น้อง เพราะว่าเอาไปฟาดในเถียงนา ฝนมันกวนแบบจั่งซี้ก็จะเฮ็ดข้าวสองแดดบ่ได้พี่น้อง ตอนแรกเดี๋ยวอย่างน้อยว่าสิเฮ็ดข้าวสองแดด ไร่นี่อย่างน้อยกาสองมื้อพี่น้อง คันอากาศเต็มใจ ภาพมัวนะจ๊ะ ภาพมัวจ้า ขอโทษหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ ภาพมันมัว อันนี้เป็นข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียว จะไปเกี่ยวหญ้าคันคูพู้นพี่น้อง จะไปเกี่ยวหญ้าคันคู อันนี้หน้าบ้านพี่น้องอย่างหน่อยบ้านเอาสองไร่ รถเพิ่นบ่กล้าลงพี่น้องจะเอารถลงเอา ข้าวเหนียวคือกัน ห่วงลาดฟาดอยู่พี่น้อง อันนี้สองไร่อย่างน้อยไปเกี่ยวหญ้าพุ่นน่ะหม้องเขียวๆพุ่นน่ะพี่น้อง ภาพมันมั่วเพียงเนาะขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สองไร่พี่น้อง อันนี้สองไร่อย่างน้อยก็จะเอารถลงเอา หนูอยู่ในป่าเขาหลายๆเด้อพี่น้อง ตัวอย่างน้อยดำอันนี้อย่างน้อยจึงสิเกี่ยวเอาพี่น้องเกี่ยวมือเอา อันนี้จึงจะเกี่ยวมือเอาข้าวเม็ดใหญ่ อย่างน้อยฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อฝากไว้ส่ำนี้ก่อนขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพโอ้ยบัดนี้ภาพบัดนี้ภาพแจ้งพี่น้อง <laughs> ยังหันมั่ว อันนี้เป็นอันพุ่นพี่น้องพุ่นมองอย่างน้อยสิไปเกี่ยวหญ้าพุ่น พูนมองอย่างน้อยสิไปเกี่ยวหญ้าหมองเขียวๆค่อนคู่ใหญ่พี่น้องอันนี้หว่านนะพี่น้องเด้อให้พี่น้องเบิ่งใหม่หันภาพมั่วนะพี่น้องเนาะอันนี้หว่านพี่น้องลมก็โชกที่พี่น้องลมก็โชกแห้งครับกลางวันนี่พี่น้องสองมื้อมาน่ะสองมื้อมาลมก็โชกแห้งแห้งพี่น้องยามคืนฝนตกพี่น้องยามคืนฝนตกปล่อยๆ ยามคืนลมก็โชกแรงมาก อันนี้อย่างน้อยจะกาเกี่ยวกาเกี่ยวสามมื้อพี่น้องก็เฮ็ดข้าวแดดเดียวนั่นล่ะเกี่ยวนำมัดนำไอ้ฟาดนำกับฟ้าฝนบ่เต็มใจแบบซี้น้อง มืดตึ๊ดตื๋อเลยอากาศไม่ปลอดโปร่งเลยพี่น้องผิดแต่ว่าลมมันก็ไหลแรงลมมันพัดแรงแล้วมันพัดฝนไปพี่น้องคันบ่ฝนลมบ่พัดมึงเอ๋ยร้องไห้ไม่ออก อันนี้ข้าวมะลิหอมมะลิอย่างน้อยก็สิกาให้นี่สองมื้อ คันอากาศเต็มใจมื้ออื่นอย่างน้อยสิไปเกี่ยวพู้นพี่น้องพู้นหม้องโซนกกขามพู้น ให้มันแล้ว ถ้าแม่นเพิ่นบ่ครึ้ม คักแด่คัก อย่างน้อยก็สิให้มันแล้วอยู่มื้อนี้ บ่มั่นใจก็เลยฟ้าว อย่างน้อยฝากไว้ส่ำก่อนพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนอากาศเปลี่ยนแปลงขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่รักษาสุขภาพพี่น้องเด้อคลิปหน้าเป็นเมนูหยังจังเป็นอิหยังจังว่าติดตามรับชมกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งยามจังหน่อยปล่อยคลิปใหม่ๆไปพี่น้องจะบ่ได้พลาดสวัสดีจ้า